สวัสดีค่ะ มาพบกับครูนุ๊กในช่องครูนุ๊กสอนเลขนะคะ วันนี้จะมาเล่นเกมทายผลลัพธ์สูตรคูณแม่2กันนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ข้อที่ 1 2 คูณ 3 เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะคะ เฉลยคือข้อขอไข่เท่ากับ 6 ข้อที่ 2 2 คูณ 8 เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะคะ เฉลยคือข้อคอควาย 16 ข้อที่ 3 2 คูณ 6 เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะคะ เฉลยคือข้อคอควาย 12 ข้อที่ 4 2 คูณ 11 เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะคะ เฉลยคือข้อกอไก่ 22 ข้อที่ 5 2 คูณ 9 เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะคะ เฉลยคือข้อขอไข่ 18 ข้อที่ 6 2 คูณ 2 เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะคะ เฉลยคือข้อกอไก่ 4 ข้อที่ 7 2 คูณ 5 เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะคะ เฉลยคือข้อคอควาย 10 ข้อที่ 8 2 คูณ 4 เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะคะ เฉลยคือข้อกอไก่ 8 ข้อที่ 9 2 คูณ 12 เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะคะ เฉลยคือข้อกอไก่ 24 ข้อที่ 10 2 คูณ 10 เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะคะ เฉลยคือข้อขอไข่ 20 มีการบ้าน 1 ข้อนะคะ ถ้านักเรียนตอบได้แล้วให้แสดงความคิดเห็นด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ